สวัสดีกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสงสัยให้ถามครับผม แต่ก็ตอนนี้ไม่มีใครถามแค่จะบอกฮะ เพราะว่ามันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือแบบบางคนไปโดนเจอฮะ คือ Google Chrome ปุ๊บเข้ามาใช้ไม่ได้ เห็นไหมมันเข้ามาไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ก็เข้าไปที่ อันนี้เป็น Windows 7 ว่ามันเกี่ยวกับ Windows ป่ะ ออกไปก่อน ออกไฟล์ไปทิ้งมาเลย ให้เข้าไปที่ไฟล์ของตัวเองเนี่ย เข้าไปที่ไดรฟ์ ไม่แล้วแต่นะ ถ้าบางคน Google เก็บไว้ได้ดีก็ไว้ได้ดี เก็บไว้ได้ C ก็เข้าได้ C แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมไฟล์คูณ 86 เสร็จแล้วก็เลื่อนหาเนี่ย Google มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าคำว่า Chrome ก็คลิกต่อเข้าไปเลย เข้าเป็นอันนี้ O Chrome X แปลว่า EXE นี่แล้วแค่นี้ก็จะได้ แค่นี้ก็ได้ Google Chrome มาแล้ว แค่นี้ง่ายๆนะ ก็สอนกันไว้รู้เพื่อเผื่อบางคนเนี่ยมันมีปัญหาไงก็ ลาเพียงนี้ครับผม หรือว่าบางคนจะลบแล้วก็โหลดใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่อยากโหลด ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ